เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ และคลิปนี้ครับต่อเนื่องจาก part ของอีต่องครับเพื่อนๆครับ ตัวผมเองครับรู้จักที่นี่เนี่ยได้ไม่นานมานี้เองครับ เริ่มต้นถอยกลับไปเนี่ยสัก สองถึงสาม ปีให้หลังมานี้เองครับ ที่เพิ่งเริ่มออกมาท่องเที่ยวครับ เพราะว่าย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กเนี่ยมัวแต่หาปลาครับเพื่อนๆครับ ติดทุ่งติดนานะครับ ไม่ได้ติดผู้หญิง
อ๋อ นี่ไงวัฒนธรรมชาวมอญเขาจะมี อะไรอยู่บนหัวเสมอ ผมก็ไม่รู้ต้องเรียกศัพท์ว่ายังไงนะ อย่างของไทยเราดั้งเดิมก็คือหาบเร่ อันนี้หาบหัว
ก็นี่แหละครับเพื่อนๆครับ ดินแดนหลากหลายวัฒนธรรมที่สังขละบุรีครับ ที่นี่นะครับจะเต็มไปด้วยผู้อยู่อาศัยที่หลากหลายเชื้อชาติมากๆครับ อีกฝากฝั่งนึงเนี่ยเป็นชาวไทย อีกฝากฝั่งหนึ่งก็เป็นชาวมอญชาวพม่านะครับ โดยมีสะพานไม้อันนี้แหละครับ เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝั่งครับเพื่อนๆ
อื้อหือแสงดีมากเลยนะ หึ บรรยากาศดีมากเลยฮะ ดูฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น นู่นน่ะ มีหมอกอยู่บนเขาด้วย ยังสวยนะ สวยมากเลย แล้วแสงเข้าหน้า สดๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห
เอาละครับเพื่อนๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากมายกว่านี้ครับ ขออนุญาตเร่งตัวรีบออกมาเลยครับ จากหมู่บ้านอีตองสู่สังขละบุรีครับ ไปดูสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศ และเป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับ สะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญสังขละบุรีครับ ไปลุยกันครับ
โอ้ยถนนสวยงามดีแท้ มีทางแยกนะ ป้อมปี เอ้ยชื่อคุ้นๆเลยป้อมปี ว้าว เย็นสบาย โอ้โอ้จะสะอึก <laughs> ว้าว สวยว่ะ
และนี่ก็คือถนนหมายเลข สามสองสาม เดี๋ยวนะ เอาดีๆสิ สามสองสาม ครับเพื่อนๆครับ นี่คือถนนที่ผมรู้สึกว่าวิวเนี่ยอลังการที่สุดในทริปนี้แล้วล่ะครับ ข้างๆเราเนี่ยก็คือสะพานรันตรีครับเพื่อนๆครับ ซึ่งลำน้ำตรงนี้นะครับเรียกว่าแม่น้ำแล้วกัน แม่น้ำรันตรีเนี่ยก็จะไหลไปเชื่อมบริเวณวัดเก่าจมน้ำเลยครับเพื่อนๆครับ ซึ่งจากตรงจุดนี้ไปเนี่ยก็อีกไม่ไกลแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับ ดันเนินนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะถึงจุดหมายแล้วล่ะครับ
โอ้ โอ้ยกลางเลนแทนเราลูกเอ้ย เดินดีๆ โอ้ยหมาเยอะนะเนี่ย หมาเยอะมาก โอ้ ขึ้นสูงเลยล่ะ เอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ ขึ้นน่ะมันไม่กลัวหรอกยุพาเอ้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องทางขึ้นเนี่ย เป็นห่วงทางลงดีกว่า <laughs> นี่ไง ทางลงเนินยาวเอาละ เอาละ ขึ้นปุ๊บลงปั๊บ โอ้ แดดแยงตาพ่วงแม่ ปาด แดดกับแยงตาบัดนี้ แป๊บนึงเด้อจัดระเบียบตูดก่อนเด้อ สองกิโล อุ้ยมีพระโอ้ยจะชี้ก็ไม่ได้องค์ใหญ่มากเลยข้าง <laughs> ไม่รู้จะทำตัวยังไง
ที่นี่ก็คืออำเภอสังขละบุรีครับเพื่อนๆครับที่มีไฮไลท์เด่นๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้ก็คือสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศครับ
โอ้ นี่สะพานมอญ หลงจนเจอ กลับรถไงละบาดเด โอ้ย เป็นลำน้ำที่สวยมากเลยนะ โอ้รู้สึกดีจัง รู้สึกดีจังที่เลือกมาที่นี่ ติดต่อกางเต็นท์นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปจอดก่อนเฮ้ยลืมดูทาง ผมไม่ชอบลูกลัง <laughs> ผมไม่ชอบลูกลัง โอเค ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ตลาด
สำหรับช่วงเย็นวันนี้ครับเพื่อนๆครับพวกเราเนี่ยสารภาพตามตรงครับว่าไม่มีแรงทำอะไรเลยครับอยากกินอยากกินแล้วก็พักผ่อนครับทริปช่วงเย็นก็เลยเป็นแบบชิลๆไปแล้วกันครับเพื่อนๆครับพักผ่อนเอาแรงครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอยากจะไปทำบุญครับนี่เป็นไงสายบุญซะงั้นจริงๆแล้วมันห่างเหินไปจากชีวิตผมเนี่ยหลายปีแล้วครับเย็นนี้ขออนุญาตเพื่อนๆนะฮะพักผ่อนกันชิลๆครับเดินเล่นดูแสงช่วงมืดๆเนี่ยก็สวยใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยผมยกให้เป็นช่วงเช้าครับ
โอ้ ร้านอาหาร
เฮ้ยดีจริงเพื่อนๆแต่พูดไปเนี่ยก็ไม่เห็นภาพหรอกครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันเนี่ยตอนเช้าแล้วกันครับ
กินเยอะ ตรงเต็นท์เราน่าจะมืดตึ๊บละ
มันดีมากๆครับ
ถามว่าตรงไหนนี่ไง กลุ่มไฟตรงนี้ไง ใช่เต็นท์เรา เพื่อนๆดูสิฮะ นี่คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นฝั่งสะพานมอญนะครับ เสียงเขาอาจจะแหบๆนิดนึงนะ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยอยากขึ้นสะพานมอญ
Morning ครับเพื่อนๆครับและนี่ก็คือสะพานมอญในเช้าวันต่อมาครับแม่เสียงแหบเลยนะฮะเอาใหม่ครับเพื่อนๆครับและนี่ก็คือเช้าวันต่อมาครับก่อนที่เราจะไปตักบาตรอย่างที่บอกเอาไว้เนี่ยขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ดูภาพนี้ก่อนครับผมอุตส่าห์ลุกขึ้นมาเยี่ยวนะเออได้ภาพที่เฟี้ยวเฉยเลยนะครับแม่ไปเล่นของจองซะด้วยไปดูแสงอาทิตย์ขึ้นกันครับสวยมากๆฮะ
แต่เพื่อนๆ แป้งกินแป้งเพียบเลยอ่ะ <laughs> ได้กินแป้ง
นี่แหละครับเพื่อนๆครับบรรยากาศยามเช้าที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดในชีวิตแล้วล่ะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตื่นสายครับเพื่อนๆพูดไปเดี๋ยวก็อายนะฮะเอาจริงๆแล้วครับผมว่าบรรยากาศตอนเช้าสะพานมอญเนี่ยเฮ้ยดีจริงครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับพวกเราเนี่ยย้ายก้นมาฝั่งมอญกันเรียบร้อยครับความตั้งใจเลยก็คืออยากมาทำบุญคือจริงๆแล้วครับบรรยากาศการทำบุญเนี่ยผมมีนะฮะตอนเด็กๆเลยเออพอโตขึ้นเนี่ยสร้างเวรสร้างกรรมเยอะครับจะบ้าเหรอพูดเล่นว่าไปแล้วก็หนาอยู่เหมือนกันนะครับเอาล่ะเพื่อนๆอย่าเสียเวลากันไปมากมายเลยครับเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปตักบาตรกันสักนิดนึงครับแล้วไปต่อกันด้วยสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ
จอดตรงนี้ได้เลย โอเคครับ
และสำหรับการตักบาตรที่สะพานมอญครับเพื่อนๆครับพี่ๆชาวบ้านมอญเนี่ยฝากบอกเอาไว้ว่าอย่าไปบนสะพานครับเพราะว่าพระเนี่ยจะเดินบิณฑบาตตามซอกตามซอยนี่แหละครับและเมื่อเพื่อนๆมาถึงสะพานมอญแล้วเนี่ยก็ติดต่อพี่ๆเขาได้เลยครับซึ่งพี่ๆชาวมอญเนี่ยก็จะบอกเส้นทางที่พระจะเดินบิณฑบาตครับเดินไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพื่อนๆครับเจอพระเนี่ยก็หยุดใส่บาตรได้ครับแล้วก็ไปเที่ยวสะพานต่อกันได้เลยและสำหรับการแต่งกายเป็นชาวมอญครับเพื่อนๆครับซึ่งเพื่อนๆใช้บริการตักบาตรของชาวบ้านเนี่ยพี่ๆเขาก็จะมีชุดให้ใส่ด้วยครับซึ่งคุณยุพาเนี่ยก็จัดไปเซตหนึ่งครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นสไตล์สาวมอญหรือว่าสไตล์สาวภูทรคนดีคนเดิมนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตรอยุพาแต่งตัวแป๊บนึงครับจะได้ไปตักบาตรเสริมบุญบารมีกันหน่อยเออสาธุครับ
อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
ดอกไม้ค่ะ
อ๋อดอกไม้ <laughs> ดอกไม้โอเคตามนั้น
พี่ผู้ชายเอาด้วยไหม
โอ๊ยไม่ดีกว่าฮะผมเกรงใจตัวเองมากเลย
แม่แต่งเนื้อแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยไม่แต่งหน้านี่สิครับออกมาก็เลยสดสดครับเพื่อนๆนึกว่าไก่ต้ม และหลังจากแต่งตัวเสร็จไม่นานครับแป๊บแป๊บครับหลวงพี่หลวงพ่อหลวงเณรเนี่ยก็เดินมาบิณฑบาตพอดีเลยครับเพื่อนๆสำหรับเช้านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมจะได้กลับมาทำบุญในรอบหลายๆปีเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันเต็มที่แล้วนะครับหวังว่ามันคงลบเลือนบาปกรรมที่ทำกันมาบ้างนะฮะแม่ทำดีครั้งเดียวเนี่ยกะจะลบล้างให้หมดเลยนะครับเอาละเพื่อนๆครับจังหวะนี้เนี่ยต้องขออนุญาตขยับกายเข้าไปสะพานมอญเลยแล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือพระเอกของสังขละบุรีครับ
เอ่อขึ้นไปนิดนึง เลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอสะพาน หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมที่พี่บอกเมื่อกี้
ใช่ไหมใช่ใช่
พี่เขาบอกเลี้ยวขวานิดนึงนี่ไง นี่ทาง ซ้ายก่อนแล้วก็ขวานิดนึงชัดมากเลยหน้าสด
ไม่ได้แต่งหน้าเลยอะ นี่พี่ๆเขาก็แบบแต่งชุดกันมาเดินนะทุกคน
อืมใช่ รองเท้าอย่างกับ ลีโอเนลเมสซี่ <laughs> อ้าวนี่ถึงแล้ว
สะพานไม้อุตมานุสรณ์ครับหรือว่าสะพานมอญที่พวกเราเรียกกันเนี่ยนี่คือสะพานที่ยาวเป็นอันดับหนึ่งในบ้านเราครับอันดับหนึ่งประเทศไทยและเป็นอันดับสองของโลกเลยครับเพื่อนๆครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรครับนี่คือความยาวของสะพานมอญแห่งนี้ครับส่วนอันดับหนึ่งครับสะพานอูเบงประเทศพม่าเนี่ยมีความยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับเพื่อนๆครับ
ไปอุ้ยสะดุดมัวจะดูน้อง <laughs> สะดุดเลยอ๋อนี่ไงวัฒนธรรมชาวมอญเขาจะมี อะไรอยู่บนหัวเสมอผมก็ไม่รู้ต้องเรียกศัพท์ว่ายังไงนะ
ดอกไม้ไง
ดอกไม้อ๋อที่เราใส่บนหัวกันเนี่ยนะ อืมอย่างของไทยเราดั้งเดิมก็คือหาบเร่
ใช่
อันนี้หาบหัว <laughs> โอ้โห เขา balance น้ำหนักดีมากเลยนะเนี่ย แสงดีมากเลยนะ หึ ชอบว่ะ ชอบมากเลย โอ้ บรรยากาศดีมากเลยฮะดูฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น นู่นน่ะมีหมอกอยู่บนเขาด้วย ยังสวยนะ สวยมากเลยแล้วแสงเข้าหน้าสดๆแบบนี้นะฮะโอ้โห สุดๆเลยฮะ <laughs> ไปไปตรงกลางดีกว่า
สดกว่าเดิมอีกเหรอ
เอาละครับเพื่อนๆครับไหนๆพวกเราเนี่ยมาเยือนถึงสะพานมอญแล้วเรามาฟังที่มากันสักนิดหนึ่งครับเจตนาที่สร้างสะพานนี้ขึ้นมาก็คือความคิดของหลวงพ่ออุตตมะครับที่เจตนาของท่านเนี่ยอยากให้พี่น้องทั้งสองฝั่งทั้งชาวไทยเองชาวมอญเนี่ยได้ข้ามไปมาหากันครับเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนี่คือสะพานที่รวมวัฒนธรรมไว้มากมายเลยครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นไม้เนี่ยมันพังหรือเปล่ามันเคยฮะ แต่มันไม่ได้พังเพราะว่ามันผุนะฮะมันพังเพราะภัยธรรมชาติครับเพื่อนๆครับช่วงน้ำที่มันแรงๆนะฮะเกิดภัยธรรมชาติเนี่ยต้นไม้ฮะมันมาซัดเข้าที่โคนเสาครับเรียบร้อยฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เองครับแต่ว่าภายในปีเดียวครับก็กลับมาเปิดในวันที่ สิบแปด ตุลาครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับและก็ยังอยู่รอดมาจนทุกวันนี้แหละครับเพื่อนๆก็รีบมาเที่ยวกันนะฮะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้เลยครับ
โอ้มีเรือซิ่งนะฮะ ชอบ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  รู้สึกดีมากเลยนะฮะที่สะพานมอญสังขละ ไป หาของกิน
เอาล่ะเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยเราสองคนครับก็กลับมาฝั่งมอญกันเรียบร้อยครับตอนแรกเนี่ยข้ามไปฝั่งไทยครับตั้งใจจะไปคาเฟ่นะฮะแต่ในใจลึกๆนี่สิครับหิวบรรยากาศแบบชาวบ้านเออก็เลยย้อนกลับมาฝั่งมอญครับมานั่งหาอะไรกินดีกว่าซึ่งก็สะดุดตาเข้ากับร้านโจ๊กนั่งยองนี่แหละครับ
อันนี้ก็คือโจ๊กนั่งยองนะฮะซึ่งอยู่ตรง ทางเข้าสะพานเลยนะฮะ คนก็จะเยอะมากเสียงดังโหวกเวกเลย
นั่งกินโจ๊กนั่งกินกาแฟปาท่องโก๋เนี่ยอ้อมล้อมไปด้วยวัฒนธรรมแบบชาวบ้านนะฮะน่าจะเป็น feel ที่ดีมากๆเลยแหละครับซึ่งก็เป็นอย่างที่คิดเลยฮะก็เลยตัดสินใจครับเพื่อนๆเอาร้านนี่แหละซึ่งก็เป็นร้านที่เขาดังมากๆด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเลยครับโจ๊กนั่งยองครับเพื่อนๆครับ
โชนฮะ ขอไปต้องโกจ้า ตัวละยี่สิบ ตัวบักเอกเลย
เอาล่ะเพื่อนๆครับสำหรับทริปสะพานมอญนะครับก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับว่าการที่เราดูคลิปดูวิดีโอเนี่ยมันไม่สวยงามเท่าเรามาสัมผัสเองครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเข้าใจต้องมายืนณจุดตรงนี้ครับอย่าลืมนะฮะสะพานมอญทดไว้ในใจมีเวลาแล้วมาสัมผัสกันครับคลิปนี้ขอจากกันไปด้วยโจ๊กนั่งยองและปาท่องโก๋อันบักเอกนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ